มาแก้ปัญหาระยะยาวกันนะครับว่าเราจะทำยังไง ท้องผูกทำยังไงให้ไม่ต้องดีท็อกแล้วถ่ายให้ได้วันละ สามถึงสี่ ครั้งอยากทราบไหมครับ การแก้ปัญหาระยะยาวเราไม่ดีท็อกไม่ได้ต้องดีท็อกอยู่เรื่อยๆถึงจะถ่ายออกอย่างนั้นใช่ไหมเรามาแก้ปัญหาระยะยาวกันนะครับว่าเราจะทำยังไง ให้ไม่ต้องดีท็อกแล้วถ่ายให้ได้วันละ สามถึงสี่ ครั้งอยากทราบไหมครับปัญหาคือเรากินไฟเบอร์ คือผักและผลไม้น้อยเกินไปกินเยอะๆกว่านี้ได้ไหมโอ้หลายคนบอกว่ากินไม่ได้ ไม่สามารถกินได้เยอะเออทำให้เราท้องผูกอยู่เรื่อยอ่ามันมีตัวช่วยถ้าอย่างนั้นนะครับไปดูกันตัวช่วยนี้ก็คือ เราต้องกินผงไซเลียมฮัส หรือว่าผงไฟเบอร์เส้นใยไฟเบอร์ตัวนี้มันคือพืชนะครับมันคือพืชอ่ามันจะแช่น้ำแล้วเนี่ยจะขยายตัว สามสิบ เท่าถึง สี่สิบ เท่ายี่ห้ออะไรก็ได้ตามร้านสุขภาพทั่วไปจะมีขายนะครับ ได้ผลประโยชน์สองเท่าสองเด้งเอาผงไฟเบอร์นะครับวิธีการกินผงไฟเบอร์ ใส่ลงไปเลยหนึ่งช้อนใส่แก้วลงไปนะครับหนึ่งช้อนอย่างนี้ เช้าเย็นครั้งละหนึ่งช้อนก่อนแล้วใส่น้ำลงไปแล้วทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วจะออกมาเป็นแบบนี้ครับนี่จะออกมาเป็นทิ้งไว้ห้านาทีสิบนาทีมันจะเป็นแบบนี้ จะเป็นเจลลักษณะเป็นเจล ผงไฟเบอร์เนี่ยมันจะเป็นอาหารเป็นพืชเป็นอาหารกินก่อนอาหารก็ได้หลังอาหารก็ได้พร้อมอาหารก็ได้ คือโรยไปในข้าวก็ได้โรยไปใน น้ำผลไม้อ่าใส่ไปในน้ำผลไม้ แล้วคนทิ้งไว้ห้านาทีแล้วก็กินก็ได้หรือใส่ในน้ำเต้าหู้ใส่น้ำส้ม ได้หมด พร้อมอาหารได้หลังอาหารได้ได้หมดเลยขอให้ได้กินนะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะไปพอง ในท้องเนี่ยมันจะขยายตัว ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เท่าพอกินแล้วรสชาติมันจะจืดๆไม่ไม่ไม่มีรสชาติอะไร ลองดูนะครับ เป็นเจลลื่นๆกินเข้าไปแล้วจะจืดๆแต่ผมเองผมชอบผสมน้ำน้ำเปล่านะครับสำหรับตัวผมเอง กินเช้า หนึ่งช้อนเย็นหนึ่งช้อนแล้วดูซิว่าเราถ่ายได้ วันละ สามถึงสี่ ครั้งไหมแต่ถ้าเกิดยังถ่ายไม่ได้เราก็เพิ่มเป็นเช้าสองช้อนเย็นสองช้อน ถ้ายังถ่ายไม่ได้อีกก็เช้าสามช้อนเย็นสามช้อนไปเรื่อยๆจนกระทั่งเราถ่ายได้ ถ่ายได้ สามถึงสี่ ครั้งต่อวันเนี่ยแสดงว่าใช้ได้ทีนี้ผลประโยชน์ที่เราจะได้รับไอ้ตัวนี้สองเด้งเด้งแรกก็คือว่า มันจะช่วยเพิ่มไฟเบอร์ในลำไส้ของเราเพื่อให้ เป็นตัวช่วยในการขับถ่ายออกมานะครับให้ถ่ายได้ง่ายแล้วก็เป็นตัวเพิ่มไฟเบอร์เด้งที่สองก็คือว่าจะทำหน้าที่เหมือนสำลีหรือว่าแปรง ไปขูดผนังลำไส้ไปไปทำสะอาดผนังลำไส้ออกมาออกมาเรื่อยๆทีนี้วิธีสังเกตก็คือว่าลำไส้เราสะอาดแล้วหรือยังดูสีที่ออกมาว่าสีที่ออกมาเนี่ยมันเป็นสีตัวไฟเบอร์ที่เป็นเหมือนสำลีเนี่ยเป็นสีเหมือนอุจจาระหรือว่าเป็นสี ขาวๆหรือยังถ้าเป็นสีขาวๆออกเหลืองๆนิดๆเนี่ยแสดงว่าใช้ได้อย่างนั้นนะใช้ได้แต่ถ้ายังเป็นสีเขียวสีน้ำตาลเข้มๆอยู่เนี่ยยังใช้ไม่ได้ผมแนะนำนะครับให้กินไฟเบอร์ตัวนี้เพื่อที่จะ ให้ถ่ายได้สะดวกไม่ท้องผูกและล้างทำสะอาดลำไส้ไปด้วยเนี่ยต่อเนื่องไปเลยสามสิบวันแล้วลำไอตัวลำไส้เราจะสะอาดโดยสังเกตจากสีของมัน จะเป็นสีออกเหลืองๆอ่อนๆเนี่ยแสดงว่าลำไส้สะอาดแล้วแต่ช่วงแรกๆมันจะเข้มมากจากประสบการณ์ที่ผมเคยกินนะครับต้องสามสิบวันถึงหกสิบวันกินไปเลยต่อเนื่องไปเรื่อยๆแล้วหลังจากนั้นน่ะเราก็มากินผักผลไม้เยอะๆแล้วไม่ต้องกินเขาก็ได้ตัวเนี้ยเป็นไฟเบอร์เนี่ยเป็นตัวช่วยเฉยๆนะครับคุณได้ประโยชน์สองเด้งนะครับอ่าเนี่ย เอ่อถ้าเพื่อนๆลองลองปฏิบัติดูแล้ว ไอสิ่งที่ออกมาเป็นยังไงเนี่ยผมจะโชว์รูปให้ดูนะครับลองลองดูว่าลำไส้สะอาดแล้วไฟเบอร์ที่กินเข้าไปเนี่ยมันจะ มีสีเป็นยังไงลองลองดูภาพนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์กับญาติพี่น้องและเพื่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นโรคร้าย ไม่ให้ญาติพี่น้องเพื่อนๆเป็นโรคร้ายเนี่ย ช่วยกดไลค์ไลค์ไลค์กดแชร์แชร์แชร์โอเคสวัสดีครับ